เฮ้ยเอาว่ะ เอาละเพื่อนเอาละ เอาละ เอาละ เอาละ
ไอ้แบ็คลิสสองตัวนั้น
เลยหนึ่งที
เข้ามา
ยัดเข้ามา แปะ
เออว่ะอันนี้
ล็อกมาแล้ว
แอบ
นี่ไงจะตายหาแล้วปุ๊ก
โอ้แม่งไปไหนวะเนี่ย
ก็ไหนว่าอยู่
นี่ก็ดูเลือดมันหัวก็แตกหรอก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น มันวาร์ปมาแล้วนั่นน่ะ
รีวิวบอกจะซ่า
เออดู
เยี่ยเนี่ยจะซ่า ไม่ทันปะ
ทันทันทัน คือสแวมมาก่อนนะเอ้า
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีถือว่าดี
ไม่เป็นไรอยู่ พี่จะเล็บพี่จะว้ามารับจบ
ถือว่าดีถือว่าดี
นี่ผัดเองกินเองนะเนี่ย
เออ สวยงาม
อะไรนะ โอ้ยคิดสวินแม่งป้อมแม่ง
เอาเปล่าเอาใครอะ ไปแล้ววะ ตียัดแม่งเลย เอาเปล่า เอาเปล่ามึงเหรอ นี่ ว้าหมดพอดี
อ๋อแอบ
แตกอยู่ดี เอาไอ้นี่มาทำไมน่ะมาทำไมเนี่ย <laughs> หวานฟ้าไว้
เลือดเออ
หวานฟ้าไว้
ที่มีเลือดใช่ไหม
นี่ ป้าชิเป่งเลยว่ะ
เฮ้ย
อะไรของมันวะหน้า
เยี่ยบ้าเนี่ยว้าเข้างั้นเนี่ย
อะไรของมันวะหน้า
ว้าว
เยี่ยสวยงาม เฮ้ย perfect ว่ะ เก็บหมดเลยว่ะ ตายตัวเดียวว่ะ ทีเดียววุ่นเลย วุ่นเลยวุ่นเลย รอดเว้ย
ว้าไปแตก
อะไรมึงอ่ะ อะไรอะไร เออ นี่จะแตกครับ ดูอะไรวะน่ะ
โดนไฟ
ปุ๊บ หอกดอก
แย่เฉย
ผมจะแตกแล้วเรียบร้อย
ไล่โซน ดีนะคุณนาย พี่เขาขึ้นมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรแตกแล้ว ค่าเหตุกลาง
จะไปกินข้าวอ่ะ
ค่าเหตุกลางอ้าวเขากลับกันหมดแล้วเหรอ
ออกแล้วมัน มีอันเดอร์ลอดมันนันตีอ่ะ
จิ๊บหาย คนอยู่เป็นล้าน ไป เอ้ย
เอาใครไม่เห็น
สองต่อ <laughs> ผักสองต่อว่ะ เอาไหม
ย้าย
แม่งเสือกมีตัวสตันอยู่ข้างใน
เอาเวน
<laughs> ตัวเขียวนี่ไม่ช่วยเลย